รู้ไว้ได้ประโยชน์วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ สอบถามเราเข้ามาว่าเวฟร้อยสิบ ไอ ถอดแบตออกแล้วสตาร์ทไม่ติด แต่พอใส่แบตกลับเข้าไปแล้วสตาร์ทติดเกิดจากอะไรครับ เวฟร้อยสิบ ไอ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาอยู่ สาม จุดเนี่ยปั๊มติ๊ก สายไฟขาดใน แล้วก็ระบบชาร์จ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเป็นจุดๆเลยนะคะ จุดที่หนึ่งปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กเสียหรือไม่เสีย ถ้าเวลาที่เราใส่แบตเข้าไปแล้วสตาร์ทติด นั่นก็แสดงว่าปั๊มติ๊กไม่เสีย ตัดไปได้เลยค่ะ จุดที่สอง สายไฟขาดใน ถ้าเราใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปแล้วมันสตาร์ทติด ก็แสดงว่าสายไฟไม่ขาดใน ตัดไปได้เลยค่ะ ดังนั้นแล้วมันก็จะเหลือแค่จุดเดียวเลยก็คือเรื่องของระบบชาร์จไฟ เวฟร้อยสิบ ไอ เนี่ย ระบบไฟเขาจะเป็นแบบ full wave ระบบสตาร์ทเขาจะเป็น ดี ซี start วิธีการทำงานของ ดี ซี start เนี่ย เวลาที่ล้อแม่เหล็กทำงานเนี่ย เขาจะส่งไฟเป็น เอ ซี แล้วก็จะส่งไปที่จุดเดียวเลยคือแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จเขาก็จะแปลงไฟเป็น ดี ซี เพื่อส่งไปแบตเตอรี่ ส่งไป ซี ดี ไอ แล้วก็ส่งไปคอยล์สตาร์ท ซึ่งมันจะแตกต่างจากเวฟรุ่นเก่า เวฟรุ่นเก่าเนี่ยระบบไฟเขาจะเป็นแบบ half wave ระบบสตาร์ทเนี่ยเขาจะเป็นแบบ เอ ซี start วิธีการทำงานของ เอ ซี start เนี่ย เวลาที่ล้อแม่เหล็กทำงาน เขาจะส่งไฟออกไปสองทาง ทางที่หนึ่งเนี่ยเขาจะส่งออกไปที่ ซี ดี ไอ แล้ว ซี ดี ไอ ก็จะไปสั่งให้คอยล์สตาร์ทเนี่ยทำงาน ก็จะสตาร์ทติด แล้วอีกทางหนึ่งเนี่ยเขาก็จะยิงตรงไปที่แผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จเขาก็จะส่งต่อไปที่แบตเตอรี่เพื่อทำการชาร์จไฟ ซึ่ง ร้อยสิบ ไอ เนี่ยเขาจะยิงตรงไปที่แผ่นชาร์จอย่างเดียวเลย ถ้าแผ่นชาร์จเสีย ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะทำงานเต็มระบบ โดยที่เขาก็จะไปเลี้ยงระบบต่างๆ เลี้ยงระบบสตาร์ททำให้สตาร์ทติด แต่เมื่อไหร่ที่ไฟจากแบตเตอรี่มันหมด ก็จะทำให้สตาร์ทไม่ติด เราก็จะไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ คิดว่าแบตเตอรี่มันเสีย เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่มา ไฟจากแบตเตอรี่เขาก็ยังมีอยู่ มันก็จะสตาร์ทติดเหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ที่ไฟจากแบตเตอรี่หมด ก็จะสตาร์ทไม่ติด มันก็จะวน loop อยู่อย่างนี้แหละ เปลี่ยนกี่ลูกกี่ลูก ไฟก็หมดเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยนะคะว่าเวฟร้อยสิบ ไอ คันนี้แผ่นชาร์จเสียค่ะ ก็ใครนะคะที่ใช้รถเวฟร้อยสิบ ไอ อยู่ แล้วเจอปัญหาแบบนี้ อย่าลืมกลับเข้าไปดูแผ่นชาร์จด้วยนะคะ เคสนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เคสร้อยสิบ ไอ ถอดแบตแล้วสตาร์ทไม่ติด เวลาใส่แบตแล้วสตาร์ทติด ก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วเราจะทำคลิปตอบให้ แล้วก็วิธีการเช็คว่าแผ่นชาร์จเสียหรือไม่เสียของเวฟร้อยสิบ ไอ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟัง อี พี หน้านะคะ โอเค อี พี นี้ถือว่าจบไปแล้วค่ะ